สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ลงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ บอกเป็น guideline นะคะสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้ผ่านไปแล้วสัก สอง อาทิตย์ สาม อาทิตย์นะคะ สินค้าตัวนี้อาจจะหมดแล้วนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าชอบจริงๆ สามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ แต่บอกเป็น guideline ไว้ก่อนนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ วิธีการสั่งซื้อก็คือจะมีรหัสด้านบนซ้ายมือเป็นตัวเลขสามหลักนะคะ คุณแม่จดรหัสด้านบนซ้ายมือที่เป็นตัวเลขสามหลักนี้เอาไว้แล้วก็สั่งสีที่ต้องการค่ะ โดยตัวนี้ไม่มีไซส์นะคะ เสื้อเป็นเสื้อ free size ค่ะ อกนะคะ อกจริงคืออกเสื้อนะคะ คือวัดคือเนื่องจากว่าตัวเนี้ยแบบจะคือจะเป็นแบบแขนในตัวนะคะ เพราะฉะนั้นอกอ่ะก็คือมันจะแบบค่อนข้างจะใหญ่มากนะคะ วัดจากตรงนี้จะถึงตรงนี้วัดได้ประมาณ สี่สิบสี่ นิ้วนะคะ แต่เนื่องจากว่าตัวนี้นะคะเป็นเสื้อผ่าหน้านะคะและน้ำส้มหมักกว่าคือวัดแบบขอคนอกจริงประมาณไม่เกิน สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ไม่เกิน สี่สิบสอง ดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใส่แบบพอดีพอดีเกินไปกลัวว่าตรงนี้มันจะอ้าและจะโป๊นะคะ บอกไว้ก่อนเผื่อแบบเพื่อให้ safe safe เนาะ เพื่อให้แบบว่าเออคุณแม่ได้ไปแล้วได้ใส่แน่นอนนะคะ อะไรประมาณนั้นนะคะสำหรับแบบนะคะที่วันนี้ถือไมค์พูดอยู่เนี่ย เพราะว่าต้องการให้ดูตรงส่วนของคอก่อนค่ะ ในส่วนของตรงคอนะคะ ตัวนี้จะเป็นคอปกบัวค่ะ นี่นะคะ เป็นปกบัวน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นกระดุมหน้าผ่าหน้าค่ะ นะคะ ซึ่งตรงปกเนี่ย เดี๋ยวคืออยากจะใส่ติดกระดุมทุกเม็ดก็ได้ หรือว่าไม่ติดเม็ดบน แล้วก็ปล่อยแบบเซอร์ๆเท่ๆแบบอย่างนี้ก็ได้ อ่ะแบบนี้ก็สวยเห็นไหมคะ แบบนี้ก็จะดูแบบโปร่งๆขึ้นสวยขึ้นนะคะ แล้วก็อ่ะตัวนี้ เดี๋ยวนะต้องติดแล้วนะ ติดไมค์ก่อนนะอ่ะค่ะ พอดูปกเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นกระดุมหน้า มีกระเป๋านะคะ ให้หนึ่งข้างนะคะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงเนี่ยค่ะ ล้วงขึ้นไปลึกพอสมควรใช้งานได้จริง คุณแม่สามารถใส่เศษเงิน ใส่กุญแจบ้านไปจ่ายตลาดได้ใดๆนะคะ แต่ใส่โทรศัพท์ไม่ได้นะคะเพราะว่ามันมันโทรศัพท์เดี๋ยวนี้เครื่องมันใหญ่เนาะ พอใส่แล้วแบบน้ำส้มกลัวว่ามันจะร่วงนะคะ อันนี้ก็คือใช้แบบใส่ของเล็กๆน้อยๆได้นะ พูดตรงๆแค่นั้นพอนะคะ แล้วก็ตัวนี้มีงานปักลายดอกไม้ให้เก๋ๆตรงนี้ค่ะ ตัวอ่ะ ตัวนี้อย่างสีชมพูนะคะ ก็จะเป็นงานปักสีชมพูแบบนี้นะคะ ที่พิเศษของรุ่นนี้ที่แบบว่าต้องนำเสนอและเป็นจุดเด่นจุดสุดของรุ่นนี้จะอยู่ตรงที่เนื้อผ้าค่ะ ช่วงนี้ลินินเราขายดีมาก และมันมีรุ่นหนึ่งที่เป็นลินินแบบ ราคารุ่นจำจำไม่ได้แต่ราคาประมาณเจ็ดยี่ เจ็ด เจ็ดยี่อะค่ะ คือมันจะเป็นลินินเกรดนั้น มันจะลินินจะมีหลายเกรดนะคะ และลินินเกรดเกรดเนี้ยคือเป็นลินินที่แบบ เป็นลินินที่ปกติลินินเนี่ยจะมีความสากนิดนึง จะมีความหยาบ มีความกระด้างของความเป็นลินินนิดนึง แต่ว่าตัวนี้ กล้าให้ซูมดูใกล้ๆเลย ซื้อผ้าต้องดูเนื้อ อ่ะแม่ดูเนื้อเลย คือเนื้อเนียนมาก ดูเนื้อค่ะ เนื้อเนียนมากจริงๆ เนื้อดีมาก คือตัวเนี้ยจุดขายเลยนะ อยู่ที่เนื้อเนื้อเขาค่ะ อยากใส่ลินิน แต่ว่าไม่ชอบความสาก ไม่ชอบความหยาบหยาบของเขาต้องรุ่นนี้ รุ่นนี้คือแบบ เนื้อเนียนกริบ เนื้อเนียนมาก แม่ดู เนื้อเนียนมาก แล้วก็คือแบบเนี่ยเขามีลายในตัวด้วยนะคะ คือเขาจะเป็นลายแบบขีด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 ของความเป็นลินินอะแล้วคือเนียนแบบเนียนละเอียดสวยมาก อืม จะบอกว่ายังไงดี จะบอกว่าคือหนึ่งคือไม่สาก ใส่อยู่เนี่ยคือไม่มีความสากผิวเลย แล้วก็ไม่หยาบ ไม่สากไม่หยาบ แล้วก็คือเนื้อเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะมีน้ำหนักเห็นไหมคะ แต่ว่ามันไม่ได้หนักแบบหนา คือเนี่ยถ้าเกิดยกอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดหนามันจะไม่ไปขนาดนี้เนาะ อันเนี้ยคือแบบมันแบบค่อนข้างจะแบบเกือบจะเป็นแบบเกือบจะเนียนเหมือนคอตตอนอยู่แล้ว แต่จริงๆเขาเป็นเนื้อลินิน คือมันเนื้อแบบคือดีงามมากแม่ คือจริงๆพูดจริงๆ คือแบบว่าน้ำหนักก็กำลังดี คือไม่ได้หนาหนักจนเกินไปด้วย กำลังดีด้วยนะคะ รุ่นนี้บอกเลยว่าไม่มีซับใน แต่ว่าคือด้วยความที่เม็ดสีเขาค่อนข้างชัด ก็เนี่ยค่ะ จะไม่เห็นชั้นในเนาะใส่นะคะ เวลาใส่ ตัวนี้นะคะ ราคาเท่ารุ่นนั้นบอกเลย เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท โอนชำระส่งฟรีเก็บปลายทางบวก ห้าสิบ บาท แต่ คือทุนมาสูงมาก อย่างที่บอกคือลดไม่ได้แล้ว แบบจริงๆอ่ะคือมันควรจะขายถึง เจ็ดเก้า ด้วยซ้ำ แต่ว่าน้ำส้มอ่ะไม่กล้าที่จะปรับราคาขึ้น ยังอยากตึงราคาให้ได้เท่าเดิมนะคะ แต่ว่าเท่าเดิม หกเก้า อะไรอย่างงี้ก็ไม่ไหวจริงๆ ของมาแค่ขึ้นมาแค่ สามสิบ บาทพอจริงๆนะคะ นะคะ แต่ว่าคือเนื้อ confirm ว่ารับไปแล้วแบบจะชอบมากๆ คือเนื้อเขาเนี่ยเนียนมากดีมาก แล้วคือแบบไม่หนักไม่หนาเลย กำลังดีเลยนะคะ ดูงานข้างหน้า นะคะ เป็นงานแบบกระดุมปั๊มเรียบร้อย เจาะรังดุมซิป เอ้ยไม่ใช่อะไรนะ กระเป๋าใช้งานได้จริง ปกเปิกคืองานเป๊ะเนียบนะคะ แล้วลายดอกไม้นะคะ โอเค ส้มชูสีให้ดูก่อนนะคะ สีรุ่นนี้จะมีทั้งหมดสี่สีนะคะ โดยสีแรกนะคะ สีที่ใส่อยู่เป็นสีชมพูค่ะ งานปักดอกไม้ก็จะเป็นปักกับสีชมพูนะคะ แล้วก็อย่างที่เห็นกันไปแล้ว สีที่สองจะเป็นสีส้มแสดค่ะ สีส้มแสดงานปักดอกไม้นะคะ แม่ดูงานปัก งานปักก็คือจะเป็นปักแบบเนียนๆแบบนี้เก๋ๆนะคะ ปักแบบงานแบบดูแพงเนาะ มันดูไม่ใช่แบบงานแบบงานโหลงานจีนไม่ใช่ งานปักแบบคืองานดูแพงมากอะดูแบบเนี่ย งานปักแบบงานฝีมืออะนะคะอ่ะถ้าเป็นสีแสดนะคะ ดอกไม้จะเป็นสีนี้นะคะ ต่อไปเป็นสีไข่ไก่ค่ะ สีนี้นะคะคือเป็นสีเบจนั่นแหละ สีแบบสีไข่ไก่สีเนื้อนะคะ งานลายปักจะเป็นสีแดงค่ะ แล้วก็ตรงข้างในดอกจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ สวยค่ะ ก็คือคิดมาแล้วว่าเออสีนี้ปักอันนี้สวยอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปสีสุดท้ายจะเป็นสีเออเขาเรียกอะไรเขียวน้ำทะเล นะคะ เขียวน้ำทะเลหรือแบบประมาณนี้นะคะ แล้วก็คือด้านข้างในดอกก็คือจะเป็นสีเขียวอ่อนกับขาวนะคะ เดี๋ยวน้องส้มจะไปเปลี่ยนให้ดูทุกสีนะคะ ถ้า สีที่สองที่ใส่มาให้ดูนะคะ ตัวนี้เป็นสีเขียวน้ำทะเลค่ะ <laughs> ชนน้องหุ่นนะคะอ่ะดูข้างๆนะคะสับสีนี้ กลายปักอาจจะดูกลืนๆไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าแบบก็ยังคงเห็นอยู่นะ ของจริงคือเห็นชัดอยู่ ของจริงก็คือจะเด่นมันสีมันจะอ่อนแล้วก็เด่นขับขึ้นมาเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบสีโทนนี้นะคะ สีแบบว่าเขียวๆฟ้าๆนะคะ เขียวน้ำทะเลนะคะ สีนี้รับเถอะสีนี้สวยนะ แล้วก็แบบอย่างที่บอกคือแบบว่าสีนี้เป็นแบบสีแบบสีแปลกอะไรอย่างเงี้ย คือสีที่ย้อมออกมาแล้วสวยยากนะคะ สีโทนเนี้ยนะคะ สีสวยค่ะ ใครชอบสีนี้นะคะ รหัสด้านบนซ้ายมือนะคะ จดเลยค่ะ สีเขียวค่ะ สีที่สามนะคะ ตัวนี้สีส้มแสดค่ะ สีที่แบบว่าไม่ค่อยได้เอามาบ่อย แล้วก็รู้สึกว่าปกติจะไม่ค่อยกล้าเอาสีแสดมา ตัวนี้คือมันจะเป็นแบบเหมือนแดงอมส้มนะคะ ก็เลยแบบเหมือนแบบส้มๆแสดๆแดงๆอะไรประมาณนั้น มันไม่ใช่แดงซะทีเดียวนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่แบบมันเป็นส้มนั่นแหละนะคะ มันเป็นส้ม มันเป็นส้มแสดนะคะ แล้วก็ลายปักสีเหลืองนะคะ ตัดกันได้อย่างสวยลงตัวค่ะแม่ ถ้าใครชอบสีนี้นะคะ จดรหัสได้เลยด้านบนซ้ายมือค่ะ ก็อย่างที่บอกว่า เอามาช่วงเทศกาลที่ท่องเที่ยวปลายปีนี้นะคะ ต้องสีสันสดใสแล้วล่ะนะคะะถ้าใครอยากติดกระดุมบน นะคะ ก็จะแบบอารมณ์ประมาณคอประมาณนี้นะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าไม่ติดก็จะแบบเท่ๆประมาณนี้นะคะ กรี๊ดมากนะคะ ตอนที่ถ่ายรูปนิ่งนะคะ แล้วก็เห็นตัวเองแล้วแบบ อุ๊ย สีนี้ใส่แล้วผ่องจังเลยนะคะ <laughs> คือ สวยทุกสีเลย สีนี้ปกติคือจะเอามาจะเป็นเบจ สีเบจที่มันจะอ่อนกว่านี้ อันนี้ไปแบบเรียกไข่ไก่เปลือกไข่ได้เลยนะคะ สีเปลือกไข่เนาะ มันจะแบบ มันจะเข้มกว่าแบบสีเนื้ออะไรเงี้ย มัน มัน แล้วมันแบบ แล้วพอตัดกับดอกแดง แล้วพอ พอใส่แบบอุ้ยผ่องเนาะ แล้วพอบอกวันนี้แต่งหน้าปากแดงมา นะคะ แบบโอ โอเค สวยเลยนะคะ สีนี้ เอาว่าทวนสีกันนะคะ รุ่นนี้จะมีสีเดี๋ยวดูก่อน <laughs> ลืมแล้ว มีชมพู มีแสด มีเขียวน้ำทะเล แล้วก็มีสีเปลือกไข่นะคะ หรือสีเบจ สีเนื้ออะไรก็ได้เรียกมาเถอะ เข้าใจตรงกันแหละนะคะ สีนี้นะคะ สีเปลือกไข่ สวยทุกสี แล้วคือตัวนี้สาวกลินินนะคะ รับไปเถอะนะคะ เนื้อแม่ดูคือเนียนกริบแทบจะเหมือน cotton อยู่แล้วนะคะแต่มันเป็นความเป็นแต่มันเป็นเนื้อลินินไงคือมันใส่สบายแบบลินินอะแบบคือแบบแบบมันจะใส่แล้วเท่ๆเก๋ๆคือมันจะแบบ มันระบายอากาศได้ดีด้วยนะพูดจริงๆแต่แต่ว่าถ้าแบบผ้าผ้ามันจะแบบ อากาศเย็นแล้วมันต้องการความอบอุ่นมันก็อุ่นด้วยนะหนูว่าคือมันดีงามมากเลย นะคะจะเก็บไว้ใส่หน้าร้อนก็ได้จะใส่หน้าหนาวก็ได้นะคะได้หมดสรุปก็คือใส่ได้หมดทุกฤดูกาลของเมืองไทยค่ะ <laughs> นะคะสวยมากสวยจริงๆนะคะสีนี้นะคะแล้วก็เนื้อเนียนมากคือแบบเป็นจุดเด่นชูโรงสุดๆของรุ่นนี้เลยคือเนื้อผ้าเขาดีมากและหนูขอขึ้นราคาแค่สามสิบบาทเท่านั้นเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบนะคะไม่แพงเลยคือถ้าแม่ซื้อหน้าร้านนะขายแปดร้อยยังได้พูดตรงๆนะคะแต่อันนี้เราขายทั้งช่องทางออนไลน์ไงนะคะเราขายราคานี้แหละเนาะ สวยมากสวยมากสวยสุดๆนะคะเก๋ไก๋นะคะต้องมีแล้วนะคะเอาไว้ใส่แบบว่าเนี่ยใครมี plan ที่แบบว่าเป็นทริปไปเที่ยวใดๆเนี่ยต้องต้องต้องรีบเก็บเสื้อผ้าแล้วนะนะคะเดี๋ยวพอมาแบบสั่งใกล้ๆตอนใกล้ถึงช่วงวันหยุดอะของหมดนะคะจะบอกให้ นะคะสนใจนะคะสั่งได้เลยค่ะรหัสด้านบนซ้ายมือนะคะแอบกระซิบว่า เออไหนๆก็ไหนๆแล้วน้องหุ่นใส่อยู่นะคะรุ่นนี้นะคะเดทรุ่นนี้นะคะทั้งเขียวและชมพูยังมีของนะคะสำหรับใครที่สั่งมาแล้วนะคะรอสินค้าผลิตนิดนึงค่ะเพราะเราผลิตทีนึงเป็นล็อตใหญ่นะคะเราต้องเอาผ้าไปอัดกาวก่อนนะคะอัดกาวทีนึงแบบคือเป็นร้อยหลานะคะมันจะมาทีนึงเป็นม้วนใหญ่แล้วเราก็ลงตัดทีเดียวนะคะแล้วก็จะส่งลูกค้าทีเดียวนะคะยังสั่งได้นะคะผ้ายังมีนะคะผ้ายังมีเหลืออยู่ประมาณเหลือรับออเดอร์ได้อยู่ประมาณหนึ่งนะคะสั่งได้ทั้งสองสีเลยนะคะแอบโชว์รุ่นนี้นะคะแอบโชว์รุ่นนี้ด้วยนะคะ จำรหัสไม่ได้แล้วเดี๋ยวขึ้นรหัสไว้ให้นะคะก็คือรุ่นนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทสวยงามมากสำหรับใครที่แบบต้องการงานแต่งนะคะเดี๋ยวคือมันเสร็จแล้วมันจะเสร็จเป็นล็อตใหญ่ทีเดียวเลยก็คือใครที่ต้องใช้เป็นงานแต่งเดือนพฤศจิการับรองว่าทันค่ะทันนะคะทันได้ใส่แน่นอนนะคะรุ่นนี้นะคะ โอเคฝากทางรุ่นนี้และก็รุ่นนี้ไว้ด้วยนะคะขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ